เลยทำให้คุณเป็นคนปากแจ๋ว คุณต้องปากแจ๋วเป็นผู้หญิงปากแจ๋ว <laughs> ดาวจำตัวของคุณลัคนาราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำคือพระจันทร์พระจันทร์ในวันที่คุณเกิดโคจรอยู่ในราศีมังกรแล้วประเด็นสำคัญเลยคุณเกิดใกล้วันพระขึ้น14ค่ำคืออาทิตย์กับจันทร์เนี่ยจะเล็งกัน โคจรเล็งกันอาทิตย์อยู่กรกฎจันทร์อยู่มังกรเพราะฉะนั้นจึงเป็นบุคคลที่มีวิถีชีวิตที่แปลกๆบางครั้งซึมเศร้า บางครั้งเหงาหงอยบางครั้งกระตือรือร้นเหมือนองค์ลงอ่ะเป็นคนแปลกๆนะนี่ไม่ธรรมดา คุณเป็นคนสามารถทำได้หลายหน้าเป็นมนุษย์หลายหน้านะหน้าสามารถทำให้ดูดุ ขึมมีปมในจิตก็ได้หน้าเป็นคนปลอดโปร่งหนุกหนานก็ได้และที่สำคัญในตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ4 6 3คือดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวอังคาร นำหน้าดวงชะตาเลยทำให้คุณเป็นคนปากแจ๋ว คุณต้องปากแจ๋วเป็นผู้หญิงปากแจ๋วฮ่าฮ่าอันนี้ฟันธง
จริงค่ะปากแจ๋วปากจัด
อืม แต่จริงๆแม่พูดเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะกิ้งว่านะ
ทุกเรื่อง <laughs> หมายความว่าเรื่องถ้าเรื่องปากนะหมายความว่าแบบ
<laughs> เออ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะคนเหมือนกับต่อปากต่อคำอ่ะ
อืม อ่า ก็จะมีแบบหาคำใหม่ๆมาสรรหาได้พูดอยู่เสมอ
มันมาเอง <laughs> มันมาเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ที่อาจารย์บอกว่าบางครั้งก็ดูเหมือนเป็นคนกระตือรือร้นบางครั้งก็ดูจิตใจห่อเหี่ยวเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า
กระตือรือร้นนะเป็นคนกระตือรือร้นอยู่แล้ว
ค่ะแต่มีบางมุมก็แบบเหงาหงอยอยู่นะซึมเศร้าเงียบๆอย่างนี้มีไหม
ใช่ เหงาเหงาอาจจะไม่ได้เหงาแต่ว่าเป็นลูกคนเดียวอยู่แล้วก็จะใช้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้ว
อืม อ่า introvert ได้บทจะ extrovert ก็สุดเหมือนกัน
ก็ได้แต่อาจจะเหมือนแบบมันมีเป็นลูกคนเดียวแล้วก็เวลาทำงานเรากระตือรือร้นแต่เวลาอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะนั่งอยู่นิ่งๆได้
อยู่เงียบๆเป็นกิจกรรมที่ทำคนเดียวได้
อย่างนั้นมากกว่า ใช่สามารถคิดอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ในโลกของเราได้แบบนั้นน่ะปลีกตัวได้อย่างนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วที่บอกว่ามีการผูกพันกับของเก่านี่มีอะไรไหมคะ
ตอนนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับรถเก่าก็ชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจอ่ะเป็นคลาสสิกอ่ะก็ชอบค่ะ
อ่า แล้วเราเปลี่ยนหน้าแบบเปลี่ยนหน้าได้หลายหน้าเลยเหรอพี่อ๋อม
เราเป็นนักแสดง
อ๋อ โกรธค่ะโกรธ
<laughs> ก็
อืมอืมแค่
<laughs> ไม่หรอกคือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยบทบาทการแสดงหรือเปล่าเปลี่ยนหน้าได้หลายหน้าก็คือ
เป็นคนแก่ก็ได้อย่างเงี้ย
ด้วย เคยเล่นเป็นคนแก่แต่งแก่เอฟเฟกต์แก่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออเชื่อแล้วว่าเปลี่ยนได้จริงนะ
อาจ จะเพราะว่าเราอาจจะแต่งหน้านู่นนี่นั่นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่า
อ
เปืลี่ยนหน้าในอารมณ์บางทีอาจจะเป็นคนอารมณ์ขึ้นอารมณ์แบบหลายๆอารมณ์ได้อะ
ม แล้วสื่อสารออกมาทางหน้าได้ชัดเจนจนรู้สึกเหมือนเป็นคนละคนเลยพี่อ๋อมเคยเล่นเป็นแฝดเลยมีไหม
เล่น
อ่า
เล่นเกือบเยอะแล้วค่ะ <laughs> เกือบทุกบทบาทแล้ว
อื ม
อมรินทร์ทีวี